สิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคยังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อรถไฟฟ้าหรือเปล่าคือเรื่องของสถานีชาร์จปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า ต้องเป็นห้างใหญ่ๆหรือว่าเป็นสถานที่ของทางราชการอย่างเช่นการไฟฟ้าหรืออะไรเงี้ยนะครับที่จะมีสถานีชาร์จให้เพราะฉะนั้นทางฝั่งผู้บริโภคก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีสถานีชาร์จเพียงพอหรือเปล่าส่วนทางฝั่งผู้ประกอบการเองเนี่ยรู้สึกว่าปริมาณรถไฟฟ้าเนี่ยยังมีจำนวนน้อยทำให้ไม่กล้าที่จะลงทุนทั้งสองฝั่งก็รอกันและกันปริมาณการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจึงเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป
ต้องเท้าความไปนะครับว่าผมเองก็มีส่วนร่วมเป็นที่ปรึกษา เริ่มจากที่ปรึกษาของบริษัทน้ำมันในเมืองไทยใหญ่แห่งหนึ่งก็แล้วกัน ที่จะลงทุนเรื่องของแบตเตอรี่ นะ value chain ทั้งหมดนะครับก็ได้มีโอกาสเดินทางไปจีนนะครับในเอเชียยุโรปและอเมริกา สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นแรงกระตุ้นให้เห็นความเจริญเติบโตในต่างประเทศ มีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครเหนือ ก็ได้มีการเริ่มสนับสนุนก่อนที่จะขอทุนวิจัยนี้นะครับแต่จุดเริ่มต้นแรกเลยนี่ผมที่ปรึกษากับทางเขาบอกว่าโครงการที่ผมทำนะ ถ้าขึ้นหิ้งไม่ได้ไปหาเงินเนี่ย ผมไม่ทำเพราะผมคิดว่ามูลค่าเวลากับความรู้ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูง แล้วเราสามารถทำงานได้ในเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว
ทุกชาติเนี่ยประกาศที่จะใช้รถไฟฟ้า จะญี่ปุ่นก็ดีจะจีนก็ดีถ้าเยอรมันก็ดี Smart Station เองก็จะให้บริการเรื่องการชาร์จไฟ อีกปัจจัยหนึ่งรถไฟฟ้าที่มาในประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีการ maintenance แบตเตอรี่เองนะครับมันจะต้องมีการดูแล เพื่อให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ยืดอายุการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายของบุคคล ซึ่งตอนนี้ประเทศเราเนี่ยต้องลดค่าใช้จ่าย เพราะว่าแทนที่เราจะอาศัยองค์ความรู้ของต่างประเทศ แล้วบางทีเราอาจจะได้ความรู้ไม่หมด การที่มหาลัยมาช่วยเนี่ยทำให้ได้องค์ความรู้ที่ครบถ้วน แล้วเราสามารถสร้างหรือจินตนาการสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ ๆ ศูนย์ซ่อมลักษณะชนิดนี้ไม่เคยมีมาก่อน บวกกับแอปพลิเคชันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต บวกกับ user ของประเทศไทยที่เริ่มชินกับการใช้มือถือ พฤติกรรมผู้บริโภคของประเทศไทยเปลี่ยนแล้ว เราจะต้องเอาทุกนี้มารวมกัน
ทางบพข.เองนะครับได้มีการประกาศที่จะให้ทุนพัฒนาในด้านเทคโนโลยีต่างๆเพื่อการแข่งขันของประเทศดร.ประสิทธิ์และทางบริษัทก็มีความสนใจร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยในการพัฒนางานวิจัยเห็นตรงกันว่าเราน่าจะลองขอทุนกับทางบพข.เพื่อที่ว่าต่อไปเราจะสามารถตั้งสถานีชาร์จเนี่ยได้ง่ายขึ้นก็คล้ายๆเป็นโมเดลใช่ไหมครับตัวต้นแบบของสถานีประจุไฟฟ้าพร้อมระบบบริหารจัดการใครที่พร้อมจะลงทุนก็สามารถที่จะซื้อ license ใช่ไหมครับเพื่อที่จะตั้งสถานีชาร์จของตัวเองนะครับ
การที่เราจะให้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการชาร์จนะครับไอตัวหลังบ้านหรือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับจะสามารถที่จะเตือนว่าคนใช้รถไฟฟ้าจะต้องเข้าไปชาร์จนะครับรวมถึงการจองเวลา ผู้ใช้รถเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการพลังงานที่อยู่ในรถเนี่ยเพียงพอต่อการใช้ อันที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ billing เราทำแอปพลิเคชัน support ในการใช้ได้สะดวก แล้วเราสามารถที่จะกดจากโทรศัพท์มือถือแล้วจ่ายเงินได้โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องพกเงินสด
ในมุมของ Smart Station เองครับเราเนี่ยมั่นใจว่าพอเรามีแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาเสร็จจะทำให้ผู้ใช้สามารถหาจุดชาร์จไฟฟ้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น เราไม่ได้เพียงแค่ใช้จุดชาร์จของ Smart Station อย่างเดียว แต่เรายังรวมไปถึงจุดชาร์จของเจ้าอื่นๆเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของเราด้วย เป็นศูนย์รวมของจุดชาร์จรถไฟฟ้าทุกยี่ห้อครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เราวางนโยบายเนี่ยเราคงไม่ตั้งสถานีประจุไฟฟ้าแบบทั่วไป เพราะเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าผมมีโอกาสเข้ามาช่วยในการเริ่มนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วงแรกๆเลยในเชิงพาณิชย์ เห็นเลยว่าปัญหาหลักของบ้านเราก็คือเรื่องของการบริหารพลังงาน แล้วการที่จะทำสถานีประจุไฟฟ้าให้ได้ดีและมีคุณภาพเนี่ยการบริหารเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะมันคือต้นทุน
โครงการนี้นอกจากพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานสำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือพัฒนาบุคลากรนะครับทั้งในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้ ตรงนี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับที่จะเปิดให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้นะครับซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้เรามีบุคลากรที่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านนี้มากขึ้น